สวัสดีครับ A-SOUND SHOP นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมมาติดตั้งชุดจอ Android เอ เอส หมุน สิบห้า นิ้วจุดหกนะครับ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนไฟฟ้านะครับ เล่นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมกล้องรอบคันด้วยนะครับ ระบบ สาม ดี นะครับ อ่า นี่นะครับ เล่นเป็น เป็นระบบแคนบัสนะครับ เลี้ยวเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ เล่น อ่า โชว์กราฟิกประตูได้นะครับ อ่า สมมติเปิดประตูขวานะครับ เปิดประตูขวานะครับ อ่า เส้นเลี้ยวนะครับผม โอเคครับ เล่นสองหน้าจอได้นะครับ อ่า เล่นสองหน้าจอก็ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะครับ อ่า นี่เล่นแนว แนวตั้งนะครับ กลางคืนก็ปิดหน้าจอเล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวแสบตานะครับ อ่า ปิดหน้าจอเพลงเล่นอยู่ปกตินะครับ อ่า เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อ่า นี่ครับ อ่า หมุนเล่นแนวนอนนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ นี่ติดตั้งลงใน Mu X ตัว ตัวท็อปนะครับ แล้วก็กล้องหลังใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้เดินสายใหม่นะครับ เพิ่มแค่กล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ใช้งานกล้องหลัง แล้วก็เพิ่มกล้องหน้า ก็คือกล้องสี่ตัวแหละครับ แต่ว่าสายไม่ได้เดินใหม่ครับ ใช้สายเดิมนะครับผม นี่ครับ ตัวรถโมเดลสามารถปรับเปลี่ยนได้ สีปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ โมเดลรถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นตูดยาวนะครับ รุ่นตูดยาวของยี่ห้อ เอ เอส แล้วก็ เป็น แรมแปด รอมสองห้าหกนะครับ ซี พี ยู Core แปดนะครับ อ่า เล่นหน้าจอเดียวนะครับ สองหน้าจอได้หมดนะครับ นี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ครับ แล้วก็ ยู เอส บี ตำแหน่งเดิมใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็มีใส่ซิมการ์ดนะครับ ใส่ซิมการ์ดเพิ่มเติม แล้วก็ ยู เอส บี เพิ่มอีกหนึ่งอีกสองชุดนะครับ ทั้งหมดเป็น ยู เอส บี ทั้งหมดสามชุด แล้วก็สามารถ บันทึกกล้องรอบคันได้นะครับ แต่นี้ยังไม่ได้ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าใส่แฟลชไดรฟ์ปั๊บก็สามารถบันทึกกล้องได้รอบทิศทางเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ สวยงาม นี่เล่นเป็นแบบ สาม ดี แบบนี้นะครับ นี่กดเล่นมุมกล้องนะครับ ที่จอได้เลยนะครับ เป็นจอ สามหกศูนย์ แท้นะครับ อ่า สอง ดี นะครับ นี่นะครับผม โอเค สวยงามนะครับ เราพาไปดูตำแหน่งกล้องนะครับ ข้างหลังก็ใส่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มด้านข้างตรงกระจกซ้ายขวานะครับ ให้ดูระบบเสียงนะครับ นี่ระบบเสียงนะครับ อ่า เล่นได้เป็นแบบนี้ก็ได้แบบไหนก็ได้นะครับ เล่นได้สองแบบเลยนะครับผม นี่สวยงาม มี Apple CarPlay ไร้สายนะครับผมตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเสียบสายก็ใช้งานได้เลยนะครับ แอปต่างๆก็ลงให้พร้อมใช้งานครับ สเปค อ่า พาดูสเปคนะครับ ตัวนี้ นี่เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับผม ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม อ่า เนี่ยครับเป็น แรมแปดนะครับ ROM สองห้าหก นะครับ ซี พี ยู แปด Core วิ่ง สองจุดศูนย์ GHz ตัวบอร์ดเป็น ซี พี ยู เจ็ดแปดหกสอง เอส ตัวล่าสุดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูภายนอกนะครับ นี่ก็เราอยู่ที่ร้าน Amazon ขอบคุณสถานที่นะครับ ที่ให้เราเข้ามาใช้บริการในการติดตั้งครับ ก็ติดตั้งไม่นานครับนี่ครับ กล้องหลังนะครับ โอเคนะครับผมส่งงานขอบคุณมากครับ